อืม
เป็นจุดแรกที่ได้รับผลกระทบ เราต้องไม่ลืมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่
เอ่อในแถบภูมิภาคเอเชียเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศยืนหนึ่งเลยนะเออที่เป็นจุดท่องเที่ยวของหลายๆคนหลายๆจากประชาชนหลายๆจากทั่วมุมโลก นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
อืม
แต่สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันไม่ได้แค่เกิดผลกระทบต่อเหล่าบรรดาผู้ประกอบการ แต่เหล่าบรรดาสัตว์ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นอย่างปางช้างอยุธยา
อืม
ประชาชนได้รับผลกระทบจากการที่ไม่มีนักท่องเที่ยว
ใช
ช้างก็ได้รับผลกระทบ
่
เพราะไม่มีคนมาให้อาหารจนกระทั่งมีช้างหลายตัวล้มป่วยเลยก็ว่าได้ครับ โดยวันนี้เองเนี่ยทางด้านของร้อยตำรวจตรีครับธานีเนี่ยโพชีพัฒน์เนี่ยรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอโยธยาเนี่ยได้มีการรับแจ้งจากควานช้างครับว่าขอความช่วยเหลือ มีช้างป่วยไม่สามารถลุกขึ้นยืนเองได้ จึงได้มีการนำรถแบ็คโฮเนี่ยขนาดใหญ่เพื่อที่จะพยายามเอ่อมาช่วยพยุงช้างตัวนี้เนี่ยขึ้นนะครับ โดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นที่ปางช้างอโยธยาครับตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณลานดินอยู่ที่หน้าบ้านพักของควานช้าง พบช้างเนี่ยล้มป่วยไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ เจ้าที่เนี่ยจึงและควานช้างเนี่ยจึงได้ช่วยกันนำเชือกเนี่ยคล้องรอบตัวของช้าง แล้วก็คล้องกับรถแบ็คโฮเพื่อที่จะดึงร่างของช้างเนี่ยให้ลุกขึ้นใช้เวลานานกว่า ยี่สิบ นาทีเลย
อืม
จึงสามารถที่จะพยุงช้างขึ้นมาได้ แต่ก็อยู่ในสภาพที่อ่อนแรง ควานช้างและเจ้าที่เนี่ยต้องพยายามที่จะนำกล้วยและนำอาหารผสมกับน้ำผึ้งเนี่ยให้ช้างเนี่ยกินเพื่อที่จะประสานงานให้กับสัตวแพทย์มาตรวจต่อไป นอกจากนี้เนี่ยทางด้านของนางนิพาดานะครับ ผู้ดูแลช้างเนี่ยเปิดเผยว่าช้างเชือกนี้เนี่ยชื่อว่าพังคำล่าอายุกว่า แปดสิบเก้า ปี
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีการนำไปปล่อยไว้ที่ป่าเพื่อให้หาอาหารกินเอง แต่เกิดมาล้มลงในป่าเนี่ยจึงได้จึงได้พยายามที่จะช่วยให้พยุงขึ้นแต่ช้างเนี่ยไม่ยอมลุกขึ้นมาเอง จากนั้นจึงได้มีการเอ่อนำกำลังขอความช่วยเหลือจากเจ้าที่นะครับ เพื่อให้มีการประสานงานนำรถแบ็คโฮเนี่ยขนาดใหญ่ของเทศบาลเนี่ยมาช่วย ส่วนสาเหตุเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยของพังคำล่าเนี่ยที่มีอายุมากแล้วเนี่ยคาดว่าน่าจะประกอบกับช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์โควิดไม่ค่อยมีรายได้
อืม
นักท่องเที่ยวไม่ได้มาเที่ยว จึงทำให้ขาดอาหารในการเลี้ยงช้าง ถึงแม้ว่าจะมีผู้ที่ใจบุญเนี่ยนำอาหารมาเลี้ยงบ้างแต่ยังไม่เพียงพอ เนื่องจากว่าช้างเนี่ยมีอยู่หลายเชือกที่ต้องดูแล แล้วก็ต้องนำอาหารเนี่ยมาแบ่งกัน จึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้พังคำล่าเนี่ยกินอาหารไม่เพียงพอ เพราะว่าช้างเนี่ยต้องกินอาหารที่เยอะ จึงทำให้เกิดหมดแรงและล้มลง จึงอยากจะฝากขอความช่วยเหลือประชาสัมพันธ์นะครับ ไปถึงผู้ที่ใจบุญเนี่ยต้องการที่จะนำหญ้านำอ้อยนำอาหารเนี่ยมาให้กับช้างเนี่ยสามารถนำมาได้นะครับที่ปางช้างอโยธยา และในช่วงนี้เนี่ยทางปางช้างเนี่ยจะเพิ่มวันนะครับ เอ่อจะเปิดวันแรกเนี่ยก็อยากจะขอเชิญชวนเนี่ยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมานั่งช้างชมบรรยากาศของอยุธยากันนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้อาหารช้างได้ด้วยถือว่าเป็นการทำบุญให้กับน้องช้างทุกๆตัวทุกๆเชือกด้วยนะครับก็อย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้น่ะทางปางช้างเองเนี่ยหลายๆ หลายๆที่เนี่ยก็พยายามที่จะหาแนวทางก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวนะที่ว่ามีการไลฟ์สดให้อาหารน้องช้างผ่านทางการโอนเงินถูกไหมเออเราเคยมีการรายงานข่าวนี้ไปแล้วก็เป็นหนึ่งวิธีแหละแต่แน่นอนแหละมันก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าช้างเองเนี่ยเขาก็กินอาหารเยอะไง
อืมค่ะ ใช่ ตัวใหญ่ไง ต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน
ตัวใหญ่ใช่ถูกต้องเนาะก็ ขอให้ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวของเราเนี่ยกลับมาเอ่อ สดใส
ในเร็ววันนี้ค่ะ
ในเร็ววันนี้เนาะ
WeR News ข่าวในมือคุณ